สวัสดีครับ วันนี้เรามาคาเฟ่ดงตาลนะครับ อยู่ที่ตัวเมืองปทุมนะครับ ดงตาลเยอะมากครับ อันนี้ก็จะเป็นปลูกข้าว ตอนนี้ก็จะสิบโมงกว่าๆนะครับ แดดก็แรงนิดนึง ดงตาลสวยมากเลยครับ เป็นคาเฟ่นะครับ เงียบสงบดี ลมเย็นมากเลยครับ ดงตาลสุดลูกหูลูกตาครับ This is ปทุมธานี Province in Thailand
เป็นคาเฟ่ต้นตาลมีร้อยกว่าต้น บรรยากาศกว้างมาก นี่เป็นมุมถ่ายรูปบันไดลอยฟ้าสวยมาก สะพานขึ้นไปร้านนะครับ อยู่ห้องแอร์ครับ นี่บรรยากาศก็จะเป็นร่มแบบชายหาด ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านชุมชนครับ
ต้นตาลสูงนะครับ เราก็มันมีที่นั่งเรียบร้อยนะครับ วันนี้แดดแรงก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ถ่ายรูปสวยก็พอครับ นี่ก็จะเดินไปเรื่อยครับ ต้นตาลมีมกเป็นครับ นอนบอกบ้านเราเลย เหมือนอีสานบ้านเราเลยเหมือนหมวก เหมือนหมวกกะเหรี่ยงเนาะ ผมชอบมุมนี้มากเลยครับ มันจะเป็น มันจะเรียงกันเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ วันนี้คนคนก็น้อยไม่เยอะครับ ถ่ายรูปสวยมากฝั่งนี้สวย นี่คือมิวสิกกอดเสาเฉียงครับ อันนี้ถ้าเหนื่อยก็นั่งได้นะครับ การถ่ายรูปของผมก็นิดนึงให้เราไม่ต้องนั่งเต็มนะครับ แล้วก็ยืดตัวขึ้น มันจะเหมือนให้เราขายาวครับ ที่ช่างกล้องบอกมานะครับ ครับ โอเคครับ
นี่ก็ถ่ายรูปเล่นนะครับ อันนี้อยู่รูปรังนกครับ อ๋อ วิวสวยมากเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิวต้นตาลของ จะต้นตาลจะเรียงกันครับ อืม แล้วก็จะมีกรอบรูปนะครับ ด้านหลังจะเป็น ดงตาลครับ ประมาณร้อยกว่าต้น วิวแบบไอโซเมตริกครับ อันนี้ขึ้นบันไดครับ เสียวมาก ขาสั่นเลย อันนี้ใส่เสื้อขาวธีมขาวครับ แล้วด้านหลังร้านก็จะเป็นแนวชมพูพริ้งเกาหลีครับ นี่ยืดขาให้ขายาวด้วย สะพานก็จะทอดยาวมากเลยครับ เดินเห็นวิวต้นตาลเต็ม สามร้อยหกสิบ องศาครับ ทุ่งนาเขียวขจีครับ Aileen Cafe นะครับ จะอยู่ถนนรังสิตปทุมธานีนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เหมือนจะเคยถ่ายมิวสิกของ นุชวิลาวัณย์อาสยามนะครับ เพลงที่ร้องตะแลตแตดแตดครับ เหมือนจะเป็นฉากคุ้นๆถ่ายภาพยนตร์หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ ที่ดงตาลที่นี้
สวัสดีครับ อันยองฮาเซโย ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับ เหงื่อ เยอะมากครับ บรรยากาศก็ร้อนครับ ตอนนี้ประมาณ สามสิบสอง องศานะครับ เกือบเที่ยงครับ คาเฟ่นี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปมากมายนะครับ ตรงนี้จะเป็นซุ้มดอกไม้นะครับ เหมาะสำหรับถ่ายพรีเวดดิ้งมากๆเลยครับ แต่ผมเป็นคนโสดนั่งคนเดียวคงไม่เหมาะนะครับ ลองนั่งก่อน เดี๋ยวรอสักคนมาถ่ายด้วยครับ วันนี้ก็วันหยุดนะครับ ก็มาเที่ยวพักผ่อนบ้าง คาเฟ่ตรงนี้อยู่ตรงตัวเมืองปทุมเลยนะครับ ไม่ไกลครับ เดี๋ยวผมพาเดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มบ้านโรแมนติก อีกอันนึงเป็นกรอบรูป อีกอันนึงเป็นรังนกนะครับ เดี๋ยวไปดู โต๊ะดินเนอร์กันครับ อันนี้สงสัยจะเป็นโคซองนะครับ ของฝรั่งเศสครับ นี่มีเบอร์เกอร์ครับ โอ้ย ตัวนี้เป็นของปลอมมาดึงไม่ได้ครับ นี่โรแมนติกมากเลยนะครับ ถ้ามาช่วงเย็นหกโมงเย็นนะครับบรรยากาศจะดีมาก มีหมอนให้นอนด้วยนะครับ เดี๋ยวลองนอนเข้าไป ร้อน เดี๋ยวเดินไปดูกรอบรูปนะครับ จบเขามีพรมนะครับ มีคนบอกว่าผมใส่แว่นแล้วหล่อนะครับ ใส่แว่น หล่อขึ้นมาทันทีเลยครับ การโพสท่านะครับทำทำยังไงให้ขายาวนะครับ ต้องเหยียดขานะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของอันสุดท้ายนะครับ เป็นรังนกนะครับ สามารถนอนได้เลยนะครับ ระหว่างทางก็จะมีต้นตาลสามต้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นต้นตาลหมดเลยนะครับ เดินถอยหลังก็ระวังตกครับ ขายขับ นี่ครับรังนก ไว้สำหรับนอนได้นะครับ พักผ่อน สบายมากเลยครับ Have a good day. Happy ending. For one เจอกันคลิปต่อไปครับ